เป็นยังไงอ่ะ ดูเด้ดิมอมแมมมาเลยเตอร์ โหเองนี่มอมมากเลยนะเนี่ย มันไปคุ้ยดินอะไรมาเนี่ย มันจะใส่เครื่องซักผ้าปั่นเลยนะแช่ไฮเตอร์เลยดีไหมหมา หมา มอมเลยเนี่ยไหนดูดิยายดูใต้ท้องดิเนี่ยโอ้ย โอ้ยเหลืองจ่อยลอย ซุกจะมาซุกอะไรเหรอ <laughs> เตอร์ดูมันซุกตูดใหญ่ซุกตูดใหญ่ดูมันมาซุกตูดใหญ่อ้ออ้ออ้อ ปล่อยลงสนามไปเล่นดินนั่นน่ะ หมดเลย ตูดนะดูตูดดิเป็นขี้โคลนมาเนี่ย ใส่เครื่องซักผ้าปั่นซะบอ ใส่ไฮเตอร์สองขวดเลยมันได้ขาวๆดีไหมลูก ดีป่ะ มอมเลยเนี่ย มอมมาก ดีไหม